ครับก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็พามาดู คอกวัวคอกควายนะครับ โดย ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ใช้แบบง่ายๆ คือ เลี้ยงแบบ ใต้ถุนบ้านนะครับ ก็วิธีการคือ ล้อมลวดหนามนะครับ นี่ก็ ตอกหลักไว้นะครับ มัดไว้กับเสา เสาบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น คอกวัวคอกควายนะครับอของคนสมัยโบราณ เขาก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งทำไว้โดย ไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ พอตื่นเช้ามานะครับคนโบราณเขาก็ ปล่อยวัวปล่อยควายนะครับ ตามทุ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ ครับก็นี่ก็ เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยง วัวหรือว่าควายนะครับ ซึ่งยังไม่มีคอกนะครับ ก็ใช้แบบนี้กันไปก่อนก็ได้นะครับผม ก็ตอนแรกผมก็ว่าจะทำ อยู่แถวๆนั่นนะครับ แถวๆหลังน้ำโยกนะครับ แต่ก็ยังไม่มีทุนนะครับ ก็ต้องรอทุนกันไปก่อนนะครับ ก็ต้องใช้ ทำไว้ที่ใต้ถุนบ้านไปก่อนนะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ ถ้าไม่มีลวดหนามก็ใช้ไม้ก็ได้ครับ ไม้ไผ่ เป็นรั้วก็ได้นะครับผมตีแอบไว้เลยนะครับ นี่ก็คือผลพลอยได้นะครับ คือมูลสัตว์นะครับ ก็ใช้เป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้หรือว่า ปลูกผักก็ใส่ได้นะครับ ตอนนี้มูลสัตว์ก็ มีราคาแล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะขายเป็นกระสอบแล้วกระสอบประมาณ กระสอบละห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งก็เป็น ราคานะครับ ราคาที่สูงเลยทีเดียวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากเป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะเริ่มเลี้ยงสัตว์ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ยังมีอีกหลายตอน โปรดกดติดตามช่องจารย์ส้มหอกลับบ้านด้วยนะครับ กดเลย